สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆผู้ชายหลายๆคนนะคะ อาจจะเคย ไปคุยกับผู้หญิง ไปจีบผู้หญิง แล้ว ผลปรากฏว่า ได้กินแห้วค่ะ ผิดหวังค่ะจีบไม่ติด เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมเพื่อนๆ ถึง กินแห้วอ่ะทำไมเพื่อนถึงพลาดทำไมเพื่อนๆถึงจีบเธอไม่ติดหรือว่าบางคนนะคะอาจจะ ได้คุยแล้วก็คบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วล่ะแต่ ก็ไปด้วยกัน ต่อ ไม่ได้ ก็อกหักผิดหวังเลิกรากันไปค่ะ เพราะสาเหตุอะไรนั้นวันนี้ ทิปจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าทำไมคุณผู้ชาย ถึงพลาด ถึงจีบไม่ติดหรือว่าถึงอกหักผิดหวัง สาเหตุของการที่ทำให้ คุณผู้ชายอะค่ะ ต้องพลาดต้องอกหักต้องผิดหวังหรือว่ากินแห้วเวลาที่ไปคุยกับผู้หญิงเนี่ย เพราะว่าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนเลยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่ดีผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะมีรายได้มาดูแลคนในครอบครัวของเธอได้อยู่แล้วเนี่ย เธอจะดูเยอะนะคะเธอจะคิด มากๆเลยในการที่จะพูดคุยหรือคบกับผู้ชายสักคนหนึ่ง คุณผู้ชายนะคะอาจจะเคย จีบผู้หญิงแล้วอกหักผิดหวัง สาเหตุหนึ่งเลยอาจจะมาจากเรื่องของการขาดความเข้าใจ ถ้าคุณผู้ชายนะคะมีความเข้าใจในผู้หญิง มากนะคะโดยมากแล้วผู้หญิงนะคะเธอจะแพ้ค่ะแพ้ผู้ชายที่เข้าใจเธอแพ้ผู้ชายที่เอาใจใส่ค่ะถ้าคุณผู้ชายเข้าใจเธอนะคะแล้วก็เอาใจใส่ดูแลเธอเป็นอย่างดีทิพย์เชื่อเลยว่า ผู้หญิงส่วนมากนะคะจะไม่ไปไหนค่ะเพราะว่าทุกคนนะคะทุกคนต้องการเจอคนที่ดีแล้วก็เข้าใจเราถูกไหมคะแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ย ก็ต้องการคนที่เข้าใจตัวเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่คุณผู้ชายจะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจในตัวผู้หญิงคุณผู้ชายจะต้องศึกษาในเรื่องของ ผู้หญิงค่ะ คุณจะต้องรู้ในความรู้สึกอารมณ์และความชอบของเธอ คุณผู้ชายบางท่านนะคะ อาจจะคิดว่าการที่คุณ ปรนเปรอผู้หญิงด้วยเงินทอง ด้วยทรัพย์สิน เปย์เยอะๆ คุณอาจจะคิดว่าเป็นการทำให้ผู้หญิงรักคุณ ก็ไม่แน่เสมอไปเช่นกันค่ะ ผู้หญิงอาจจะรักเงินของคุณ <laughs> รักทรัพย์สินของคุณค่ะ แต่ว่า ไม่ใช่การ ที่รักในตัวคุณนะ เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรคะ คุณเพื่อนทราบไหมคะว่า การที่ผู้หญิงนะคะ จะอยู่กับคุณผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย นอกจากเรื่องของฐานะ การเงินความมั่นคงแล้ว สิ่งสำคัญเลยจริงๆมันคือความเข้าใจค่ะ การเอาใจใส่ค่ะ มันเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ผู้หญิง รักคุณ และอยู่กับคุณไปตลอดค่ะ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าคุณมีเงินทอง ไม่ใช่เพราะว่าคุณมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี มีบุคลิกที่ดูดีเพียงเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชายจะต้องเข้าใจ เธอด้วย คุณผู้ชายจะต้องเอาใจใส่เธอ เพราะสิ่งสำคัญที่เธอต้องการจากผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนหรือเป็นคู่ชีวิตของเธอ มันคือ การเอาใจใส่กันค่ะ มันคือความเข้าใจ มันคือทัศนคติที่เป็นไปในทางเดียวกัน เธอถึงจะตัดสินใจเลือกคุณค่ะ ก็หวังว่าหัวข้อในวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย